สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ มายามเที่ยงนะคะ จะพาทุกคนนะ มาเดินชมสวนนะคะ มาเดินทัวร์สวนกับเรานะ ว่ามีดอกไม้อะไรบานมั่งในช่วงฤดูหนาว ที่นี่นะคะ หลายคนอาจจะยังไม่ทราบนะคะ เราจัดสวนนะคะที่ประเทศออสเตรเลียนะคะ ที่นี่นะคะก็เป็นฤดูหนาวแล้ว เอาละค่ะเดี๋ยวเราเริ่มตรงจุดนี้กันก่อนแล้วกัน ดอกกุหลาบนะคะต้นกุหลาบต้นแรกนะคะที่เราจะพาทุกคนนะคะมาชมก็คือกุหลาบมาดามไมแซกนะคะนี่เลยค่ะ ตอนนี้นะคะหน้าหนาวนะคะเขาก็แต่กิ่งก้านสาขานะคะ ยาวเฟื้อยไปถึงนู่นแล้วนะ เห็นไหมคะข้างๆนี้นะคะก็คือ เซฟเฟรีนโดเรนนะคะก็ยังเป็นต้นเล็กๆอยู่เลยนะคะ เราปลูกได้ประมาณสัก 4 เดือนได้แล้วนะคะ ก็ลงดินเพิ่งจะประมาณสัก 2-3 เดือนเองนะ เป็นกุหลาบที่เขาโละทิ้งนะคะ ที่เขาลดราคาเนาะ นี่นะคะใกล้ๆตอนนี้ก็ยังไม่สมบูรณ์ดีนะคะ เพื่อนๆอาจจะได้เห็นคลิปแล้วเนาะตอนที่เราย้ายเซฟเฟรีนโดเรนลงดินนะคะ ก็ยากเอาเรื่องเหมือนกันนะคะ เพราะว่าหญ้าตรงนี้นะที่เห็นเขียวๆนี้ก็เป็นหญ้าเทียมเนาะเราก็ต้องมาตัดหญ้าเทียมออกแล้วก็ขุดดินนะคะ แล้วก็ปลูกเซฟเฟรีนลง ตรงนี้นะคะ ก็จะมีเซฟเฟรีนแล้วก็ฝั่งขวาก็จะเป็น มาดามไมแซกนะคะ มาดามไมแซกนี้ก็คือปลูกรุ่นแรกๆเลยนะคะ เป็นกุหลาบดอกแรกนะที่เราปลูก ในสวนของเรานะคะ ก็ ประมาณ ปีครึ่งได้แล้วนะคะ ที่เราปลูกเขาลงดินเนาะ ก็จะได้ประมาณนี้แล้วนะคะ ใครที่อยากปลูกกุหลาบน้ำหอมนะคะ กุหลาบทำชาหรือว่าแยมนะคะ แนะนำเลยนะคะ มาดามไมแซกนะคะ หอมละมุนมากๆเลย หอมแรงไปทั่วสวนเลยนะคะ ข้างๆนี้นะคะก็คือดอกซาเวียนะคะ ซาเวีย foxglove นะคะ ตอนเราปลูกนะคะแรกๆประมาณสัก 6 เดือนที่แล้วยังเป็นต้นเล็กๆอยู่เลยนะคะ เป็น2ต้นปลูกใกล้ๆกันนะคะ ตอนนี้นะคะเขาก็ สูงนะคะ เป็นพุ่มหนาแล้วก็ใหญ่ขึ้นนะคะ ตอนนี้นะคะผึ้งนะคะก็ชอบมากๆเลย ผึ้งดูสิคะ มาพอดีเลยนี่ไง ดูสิคะ มาดอมดมนะคะ แล้วก็มากินเกสรดอกไม้นะคะ แนะนำเลยนะคะ ถ้าใครที่อยากจะปลูกดอกไม้เรียกผึ้งนะคะ Salvia Foxglove นี่ก็เรียกผึ้งได้ดีสุดๆไปเลยนะคะ ส่วนกระถางนี้นะคะก็จะมีH นะคะ เป็นไม้พุ่มนั่นเองนะคะ เป็นJapanese box นะคะ ก็เพิ่งปลูกได้ไม่นานนะคะ เราปลูกในกระถางก็จะมี Alyssum แล้วก็มี Everlasting อยู่ในนี้ด้วย ถัดมานะคะ เดี๋ยวเราพามาดู กุหลาบนี้ก่อนแล้วกันเนาะ เพื่อนๆอาจจะยังไม่เคยเห็นนะคะ อันนี้มันคือกุหลาบอะไร อ๋อจำได้แล้วค่ะ กุหลาบนี้ก็คืออับราฮัมดาร์บี้นะคะ ก็ปลูกลงดินได้ไม่นานนะคะ เขาไม่โตสักทีเพราะว่าอาจจะไม่โดนแดดเห็นไหมคะ ร่มมากเลยนะตรงนี้ แต่ว่าปีนี้เราก็ได้ กิ่งกระโดงมาด้วยเห็นไหมคะตรงนี้แดงๆนั่นนะคะ กิ่งกระโดง ก็ปลูกให้จะให้เขาเลื้อยไปกับต้นไลแลกนี่นะคะ ต้นนี้ก็คือต้นไลแลก นั่นเองเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ มีอับราฮัมดาร์บี้ มีไลแลก มาดามไมแซกอยู่ตรงนู้นนะ ส่วนดอกกุหลาบดอกนี้นะคะ นี่ต้นนี้เลยค่ะ ต้นนี้ก็คือกุหลาบไอซ์เบิร์กนั่นเองนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะเขาบานสะพรั่งเลยนะคะ หน้าหนาวไม่ว่าจะเป็นฤดูไหนๆ ก็ยืนหนึ่งเลยนะคะ เรื่องความออกดอกดก รอบดอกไวนะคะ ออกดอกไม่หยุดไม่หย่อนเลย แล้วก็สีสันเขาสวยงามมากๆเลย สายพันธุ์นี้นะคะคือ Iceberg Brilliant Pink นะคะ สีเขาก็จะแบบประมาณ 2 โทนสีนะคะ มีสีชมพูแล้วก็มีสีขาวนะอยู่ข้างในเห็นไหมคะ ดอกโรยๆก็มีด้วยนะ อย่างนี้เดี๋ยวเราต้องมา ตัดดอกทิ้งเนาะ ดอกไหนที่โรยๆแล้ว ฝนตกบ่อยนะคะ ดอกก็เลยช้ำด้วย เดี๋ยวเราให้ดูนะ ไอซ์เบิร์กค่ะ เป็นไม้พุ่มนะคะ ปลูกอยู่ในกระถางนะทุกคน นี่ดูบรรยากาศวันนี้ลมแรงมากๆเลยนะคะ ลมแรงสุดๆไปเลยอ่ะเดี๋ยวอัปเดตต้นองุ่นซะหน่อย ต้นองุ่นตอนนี้นะคะ ก็ยาว ถึงนู่นแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นช่วง dormant นะคะ หรือว่าช่วงจำศีลของเขาเนาะ เดี๋ยวเราก็จะมาตัดแต่งเขาให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อรอฤดูใบไม้ผลิเนาะ ในนี้นะคะเราก็จะปลูก มีปลูก sweet pea นะคะ ประปรายจากเมล็ดเนาะ ก็มี everlasting นะคะ แล้วก็มีเจเรเนียมเนาะ ค่ะ ถัดมานะคะ ต้นนี้เหมือนกันนะคะ เป็นกุหลาบไอซ์เบิร์กเนาะ เราปลูกให้ เป็นทางเข้าไปทางนี้นะคะ นี่ประมาณนี้ ก็ไอซ์เบิร์ก2ต้นนะคะ ต้นนี้ออกดอกดกมากเลย แต่ต้นนี้ดูสิ <laughs> หลงเหลง เราเพิ่งเด็ดใบเขานะคะ แล้วก็ตัดแต่งเล็กๆน้อยๆนะ ไม่ทำอะไรกับเขามากนี่นะคะ ดอกเขา ก็มีสัก 4-5 ดอกนะคะ ให้เราได้ชมเนาะ ก็ สวยน่ารักมากๆเลยล่ะค่ะ สีสันสวยงามนะคะ ถัดมานะก็ Princess de Monaco นะคะ ต้นนี้ เราปลูกอยู่ในกระถางเหมือนกันนะทุกคน ตอนนี้ก็มีตูมๆนะ เต็มไปหมดเลยเห็นไหมคะ ตูมๆเต็มไปหมดเลย ส่วนอันนี้ก็คือต้นนี้ก็กุหลาบฟลามิงโกนะคะ ทั้งสองต้นนี้ก็เป็นกุหลาบทรงพุ่มทั้งนั้นเลยนะ แต่ว่าดอกเขาอะ ดอกเขาใหญ่อลังการมากเลย โดยเฉพาะฟลามิงโกนะทุกคน สีก็สวยๆนะ เหมือนนกกระยางนะคะ สีชมพูนะคะ เข้มๆ นี่ค่ะฟลามิงโก ส่วนตรงนี้อัปเดตต้นนี้เนาะต้นนี้ก็คือ Lotus Vine นะคะ หรือว่า ดอกบัวแบบเลื้อยนะคะ เป็นไม้พันธุ์พื้นเมืองนะคะ ดูเขาเลื้อยสิทุกคน ตอนนี้หน้าหนาวนี่คือแบบ เลื้อยออกมาทางด้านนี้แล้วนะคะ เมื่อปีที่แล้วก็ยาวเฟื้อยนะมาถึงตรงนี้เลย เอาละค่ะมาดูทางด้านนี้มั่ง ตรงนี้นะคะก็คือ Lady Bank นะคะ Banksia Rose นะคะ หรือว่ากุหลาบ Lady Bank นั่นเองเนาะ เป็น Rumbling นะคะ ตอน Lace Rumbling ตอนนี้ก็จะได้ประมาณนี้นะทุกคน ข้างๆนั้นก็เป็นกุหลาบพิงกี้นะคะ ก็เลื้อยมาชนกันแล้ว เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามา เดินดูมีไม้หัวด้วย มีไม้หัวนะคะ ดัฟโฟดิลนะคะ หรือว่าดอกดารารัตน์นั่นเอง ก็กำลังจะเบ่งบานนะคะ อยู่ตรงโซนนี้ เดี๋ยวเรา พาไปดูตรงไหนรู้ละเดี๋ยวเราพาเดินไปดู ตรงนี้แล้วกัน เริ่มจาก ดอกนี้เนาะ ดอกนี้เลยค่ะ ดอกนี้ก็คือ Princess Alexandra of Kent นะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะบานนะทุกคน มีตูมๆเยอะแยะเลยนะคะ อาจจะไม่ชัดนะ เพราะว่าเราถ่ายช่วงกลางวันนะทุกคน แดดส่องนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณนี้แล้วนะคะ กุหลาบเขา แล้วข้างๆนี้ ก็คือจูดนะคะ จูด The Obscure โอ้โห ดูกิ่งเขายาวเฟื้อยมาถึงนี่ละ ดูสิคะอลิซัม โอ้โห อลิซัมก็สวยๆนะคะ ดูดอกตุมๆเต็มไปหมดเลย จูด The Obscure ค่ะ มีข้างหลังก็คือกุหลาบรีเนนะทุกคน ตอนนี้ก็ใบกำลังสวยเลยนะคะ แพนกล้องไปทางนู้นมั่ง ทางนู้นนะคะ ก็คือ Gold Bunny นั่นเอง มาดู Gold Bunny กัน Gold Bunny ก็ เป็นกุหลาบสีเหลืองนะคะ เป็นกุหลาบเลื้อยนะคะทุกคน นี่ ปีนี้นะคะ มีกิ่งกระโดงใหม่ๆนะคะ ดูสิคะ ยาวมากๆเลย ยาวไปถึงนู่นละ แล้วออกดอกดกมากเลยนะคะ ปีนี้ดูสิคะ โอ้โห กิ่งก้านนี่คือเขาแข็งแรงมากๆเลย เราอยากจะบอกว่าเราเคยนะคะ ไม่อยู่บ้านเป็น2เดือนเลยนะคะ ไม่ได้รดน้ำโกบันนี่นะคะ ก็ยังไม่ตายนะทุกคน กุหลาบนี่คือแข็งแรงสุดๆ ทนทานมากเลยนะคะ คือจากบ้านไปได้เป็นเวลานานๆ กุหลาบก็ยังไม่ตายนะคะ แต่ว่าเขาก็ไม่โตแล้วก็ไม่สวยนะคะ พอกลับบ้านเราก็มาดูแลกันใหม่ พอดูแลให้ปุ๋ยนะคะ เขาก็แตกกิ่งก้านสาขานะคะ มีกิ่งกระโดงแบบนี้ให้เรานะคะ โอ้โห ดูสิคะทุกคน ดูอลิซัมนี่คือ สวยไม่ไหวแล้วนะ ดูในกระถางนี้สิ โอ้โห อ้อมาทางนี้ ดูกระถางนี้สิคะทุกคน น่ารักไหม ดูอลิซัมสิ ช่วงนี้คืออลิซัมยืนหนึ่งเลยนะคะในสวนของเรา อลิซัมนะคะก็เป็นไม้ดอกนะคะที่เราปลูกจากเมล็ดนะ เราไม่ได้ปลูกนะคะปีนี้ปลูกเมื่อปีที่แล้วนะเมล็ดเขาร่วง เขาก็เกิดเองตามธรรมชาตินะเมล็ดเขาเยอะมากๆเลยนะ เดี๋ยวเราแพนกล้องไปให้ทุกคนดู สวยงามมากเลยนะคะวันนี้ นี่ประมาณนี้นะคะ เอาละค่ะวันนี้นะคะเราก็ต้องขอตัวลาทุกคนนะคะ ไปกับดอกอลิซัมงามๆนะคะ วันนี้ก็จะพามาอัปเดตสวนซะหน่อยนะคะ เพราะว่า ไม่ได้พาทุกคนมาทัวร์สวนกันเลยนะคะ ว่ามีต้นไม้อะไร บานบ้างในสวนเรานะคะ ในช่วงฤดูหนาวนี้เนาะ ก็เราก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับทุกคนนะคะ ที่แวะเวียนเข้ามารับชม แล้วก็เข้ามาติดตามนะคะ ช่องเล็กๆของเรานะคะ ก็อยู่จัดสวนด้วยกันกับเราไปนานๆนะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ